สวัสดีครับผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมารีวิวนะฮะรถ MPV นะฮะที่ได้รับความนิยมสูงสุดอีกรุ่นหนึ่งนะฮะในเมืองไทยนั่นเองก็คือ TOYOTA VELLFIRE ครับท่านผู้ชม ตัวนี้นะฮะที่มันพิเศษก็คือมันเป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีเบนซินล้วนนะฮะไม่ใช่ไฮบริดนะครับท่านผู้ชม เป็นรถปี 2016 นะครับสีดำเลยนะฮะรถคันนี้ 5 ปีแล้วท่านผู้ชมเลขไมล์นะครับใช้ไป 100,000 กับอีก 9,000 กิโลนะฮะถือว่าใช้งานไม่เยอะครับตกเฉลี่ยแล้วนะฮะปีละ 22,000 กิโลเท่านั้นเองถือว่าน้อยมากๆครับท่านผู้ชม คันนี้นะฮะราคาออกห้างป้ายแดงนะครับ3,800,000 ประมาณนี้นะฮะวันนี้วิสารออโต้คาร์นะครับขายแค่นะฮะ2 ล้านกับอีก 239,000 บาทเท่านั้นเองครับประหยัดไปล้านกว่าบาทนะฮะล้าน 5 ล้าน 6นั่นเองครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะว่ารถคันนี้ที่ผมนำมารีวิวเนี่ยฮะพิเศษอย่างไรสวยอย่างไรนะฮะในสไตล์ของผมทุกซอกทุกมุมเลยนั่นเองครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมนะฮะมายนโฉมด้านหน้าเจ้า Vellfire คันนี้กันนะฮะเห็นไหมฮะเป็นรถสีดำนะฮะแล้วก็มีโครเมียมนะฮะ ที่ฝากระโปรงนะฮะยาวเลยนะฮะสวยงามมากๆกระจังหน้าก็เป็นแบบโครเมียมนะฮะมีสัญลักษณ์ โตโยต้าใหญ่ๆอยู่ตรงนี้นะฮะเห็นไหมอันนี้คือน้ำมันล้วนนะท่านผู้ชมถ้าเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดเนี่ยตรงนี้จะมีสีอมฟ้านั่นเองครับท่านผู้ชม จะมีเซ็นเซอร์มาให้นะจะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ด้วยเห็นไหมครับ ส่วนไฟเนี่ยนะฮะก็เป็นเอกลักษณ์เลยนะฮะของ Vellfire ก็คือไฟหน้า2ชั้นนั่นเองครับตัวนี้นะฮะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ LED เต็มระบบแล้วนั่นเองครับท่านผู้ชม มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะฮะแล้วก็มีขอบ นะฮะ สีเงินแบบนี้นะครับเพิ่มความสปอร์ตนั่นเองครับท่านผู้ชมสวยงามมากๆฮะ มันดูหล่อนะฮะดูเท่นะฮะเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะฮะข้างนอกหล่อข้างในเป็นอย่างไรไปดูครับ อ่ะผมเปิดห้องเครื่องนะครับท่านผู้ชมเปิดฝากระโปรงหน้าขึ้นมานะ สิ่งที่ผมดูก่อนเลยนะผมขอดู ฝากระโปรงก่อนนะฮะว่าเดิมไหมนะเห็นไหม นี่ไหมครับ น็อตไม่ขยับเห็นไหม เห็นไหมครับ รูกลมๆนะฮะมีความคมนิดๆนะฮะแล้วก็สันลอนต่างๆนะฮะยังคงอยู่เนี่ยฮะเม็ดอาร์คไล่เรียงมาเลยนะมีสติกเกอร์อยู่เห็นไหมครับนี่ฮะสวยงามนี่คือฝากระโปรงเดิมฮะท่านผู้ชมแผ่นกั้นความร้อนนะฮะเห็นไหม ยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่เลยนะ เนี่ยครับสวยงาม ทีนี้มาดูน็อตยึดฝาประตู ทีนี้มาดูน็อตยึดนะฮะเห็นไหมครับ เดิมๆนะฮะ โอเคมาดูที่ซอกนะครับดูซอกเห็นไหมดูน็อตแก้ม เห็นไหมครับเดิมๆเลยนะไล่ไปนะฮะ ไล่ไปไล่ไปเห็นไหมครับเดิมๆเลย เดี๋ยวก่อนที่จะไปคานหน้านะท่านผู้ชมผมให้ดูที่เครื่องยนต์หน่อยนะ เห็นไหมครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับเครื่องยนต์แห้งๆแบบนี้เลยนะฮะเบนซินล้วนด้วยครับท่านผู้ชม ทีนี้มาดูที่คานหน้า ที่คานหน้าเนี่ยฮะจะมีหมุดอยู่นะเดี๋ยวผมจะแกะพลาสติกออกครับท่านผู้ชมนะ สไตล์ผมนะฮะต้องเห็นคานหน้าครับรีวิวรถไม่ได้ แกะออกมานะฮะ โอเค คานหน้าจะเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมมาดูตามผมไป เห็นไหมครับเนี่ยเดิมเดิม เดิมๆเลยเห็นไหมครับเนี่ยรอยเม็ดอาร์คต่างๆเห็นไหมครับ สวยงามแบบนี้เลยไล่เรียงไปเห็นไหมเนี่ยเม็ดอาร์คเนี่ยคานหน้าเดิมเห็นไหมครับ เนี่ยฮะเม็ดอาร์คนะครับรอยเชื่อมต่อจากคานนะฮะ เดิมๆเลยสวยงามนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะดูคานล่างหน่อยกล้องแพนเข้าไป เห็นคานล่างไหมฮะ เนี่ย คานตัวนี้นะฮะก็คือ จะเป็นคานล่างนะฮะจะมีความโค้งนิดๆนะฮะของ Toyota Vellfire นั่นเองนะครับนี่คือเดิมๆไม่เคยโดนชนไม่เคยโดนกระแทกด้านหน้ามานะครับผม confirm เลยกล้าเปิดให้ดูแบบนี้เลยนะฮะคันนี้ห้องเครื่องสมบูรณ์นะฮะไม่ชนไม่คว่ำไม่จมน้ำแน่นอนนะชนเบาก็ไม่มีครับท่านผู้ชม10 เต็ม 10ครับผม มาดูที่ด้านข้างนะท่านผู้ชมตัวนี้นะฮะมาพร้อมกับแม็กนะครับขอบ18นะฮะติดรถมาเลยนะฮะ สวยงามนะครับ แม็กก็คือจะเป็นลายนี้เลยนะฮะ Toyota Vellfire นะตัวนี้ให้ยางมิชลินมานะฮะท่านผู้ชมขนาด 235/50 R18 นั่นเองนะฮะ ยางตัวนี้ค่อนข้างที่จะใหม่มากๆเลยนะครับ ปี 2020 นะฮะสัปดาห์ที่ 17 นะฮะดอกยังลึกๆอยู่เลยนะยังใช้งานได้อีกเป็นปีครับท่านผู้ชมไม่ต้องไปเปลี่ยนเลยนะฮะแล้วก็มิชลินด้วยอ่ะ ต่อมานะครับมาดูที่กระจกมองข้างครับท่านผู้ชมเห็นไหมตัวนี้จะมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะที่สำคัญกระจกมองข้างเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองครับท่านผู้ชมอ่ะสวยงามนะดูแล้วสปอร์ต ต่อมานะฮะมาที่มือเปิดฝาประตูนะฮะตัวนี้จะเป็นสีโครเมียมนะฮะแล้วก็มีระบบ keyless มาให้ด้วยนะฮะสวยงาม เปิดแล้วกระจกก็จะ พับบานออกเลยนั่นเองนะครับ พอมาถึงตรงนี้ท่านผู้ชม มาถึงตรงนี้นะฮะคันนี้เป็นรถหรู MPV นะผมก็จะแกะเช่นเดิมเหมือนกันนะฮะดูโครงสร้างนะมาไล่กันเลย ประตูนะฮะขอจิกหน่อยนะฮะลูกยางเห็นไหมจะต้องมีรอยแบบนี้ สวยเดิม ชายล่างล่ะ ชายล่างก็มีลูกยางอยู่เหมือนกันนะฮะนี่เดิมๆแบบนี้นะฮะเนี่ยสันลอนต่างๆเห็นไหม สันลอนต่างๆเม็ดอาร์คยังคงอยู่ครับท่านผู้ชม กล้องแพนเข้ามา มาดูพวกน็อตยึดนะฮะประตูต่างๆนะครับหมุดต่างๆนะครับยังอยู่ในสภาพที่เดิมๆนะฮะไม่เคยถอดไม่เคยแกะไม่เคยขันนั่นเองครับท่านผู้ชม ดูโครงสร้างหน่อย เห็นไหมครับดูจุดสปอร์ตนะฮะดูเม็ดอาร์คนะครับเนี่ยเงาเงาวับวับแบบนี้เลยเนี่ยของใหม่นะฮะสวยงามของเดิมจากโรงงานนะฮะ ดูด้านบนแล้วก็อย่าลืมแกะชายล่าง เห็นไหมครับ ที่เสาบีเนี่ยก็ต้องดูเม็ดอาร์คท่านผู้ชมเห็นไหม ที่สำคัญจะมีสติ๊กเกอร์อยู่ตรงนี้นะฮะข้อควรระวังนะฮะแล้วก็พวกอัตราการเติมลมต่างๆนั่นเองครับท่านผู้ชมนี่หมุดกลอนประตูเห็นไหม สภาพเดิมๆไม่เคยถอดไม่เคยแกะไม่เคยขันนะฮะสวยงาม โอเคเดี๋ยวนะฮะก่อนที่จะผ่านตรงนี้ไปนะผมจะดู ใต้ท้องนะฮะพวกตรงก้านคันเร่งนะฮะก้านเบรกแกนพวงมาลัยนั่นเองแล้วก็ใต้เบาะว่ารถคันนี้เคยลุยน้ำจมน้ำมีสนิมด้านล่างหรือเปล่านั่นเองครับ เอาไฟฉายขึ้นมา ผมส่องเข้าไปนะฮะท่านผู้ชม พรมยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะครับก้านคันเร่งนะฮะ ก้านเบรกนะฮะแกนพวงมาลัยซับในต่างๆอยู่ในสภาพดี ไม่เหมือนกับเคยผ่านการจมน้ำนะฮะหรือว่าลุยน้ำมาแต่อย่างใดครับสวยเดิมครับ ขอดู ล้างเบาะหน่อย ล้างเบาะเราก็ยกเบาะไฟฟ้าขึ้นนะฮะ เห็นไหม เนี่ย เห็นไหมเห็นหัวน็อตต่างๆไหมเนี่ยฮะเดิมๆใสๆแบบนี้ครับไม่เคยผ่านการลุยน้ำมา 100% ครับ ผ่าน ต่อมามาดูประตูสไลด์นะฮะ ตรงประตูสไลด์เนี่ยนะฮะก็จะเป็นมือเปิดเป็นโครเมียมนะ เป็น smart keyless แล้วเหมือนกันครับท่านผู้ชมประตูสไลด์ไฟฟ้า ตัวนี้เป็นเบาะมิกกี้เมาส์นะฮะเบาะมิกกี้เมาส์ปรับไฟฟ้าด้วยนะ อย่าเพิ่งไปดูภายในเดี๋ยวดูโครงสร้างก่อน เม็ดอาร์คยังคงอยู่นะเดิมๆสวยงามเนี่ย1 2 3ไล่เรียงขึ้นไป นะ ดูด้านบนหน่อยนะ นี่เห็นไหมตรงนี้แกะง่ายดูง่ายเลยนะเห็นไหม เนี่ยครับเดิมๆจะเป็นแบบนี้ ท่านผู้ชม สวยงาม ทีนี้ดูน็อตยึดนะฮะประตูสไลด์เห็นไหม ดูตรงนี้ เนี่ยน็อตต้องไม่เคยผ่านการถอดการขันมาก่อนเห็นไหมครับเพราะไม่มีเหตุจำเป็นนะฮะที่จะต้องถอดขันนั่นเองครับท่านผู้ชมสวยงาม ปิดนะเดี๋ยวกล้องดูนะว่าประตูสไลด์เนี่ยเวลาปิดเนี่ยนะ เดินเรียบไหมนิ่งไหมนะฮะมีกระตุก หรือเปล่านั่นเองครับ เนี่ยต้องวิ่งไปนิ่งๆแบบนี้ แล้วก็ดูดไฟฟ้า เรียบร้อยเยี่ยมครับสวยงาม มา ด้านท้าย ชม เห็นไหม ด้านท้ายก็สวยงามเลยดูเข้าไปที่ท้ายรถของคันนี้ เห็นไหมฮะไฟท้ายนะฮะเป็น LED ไฟเลี้ยว LED นะฮะ สวยงามมากๆเลยนะฮะที่สำคัญเห็นไหม จะมีโครเมียมนะฮะคาดใหญ่ เนี่ยสวยงาม นะฮะสวยงามมากนี่คือ TOYOTA VELLFIRE นะท่านผู้ชมมันมีความสปอร์ตนะฮะดูด้านหลังก็ยังมีเสน่ห์เลยนะท่านผู้ชมสวยงามมากๆนะฮะอ่ะเซ็นเซอร์ด้านหลังก็มีนะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้4จุดด้วยกันนะฮะ สวยงามอ่ะเดี๋ยวขอดู ตรงเนี้ยมันเป็นไฟฟ้านะเราสามารถที่จะเปิดที่รีโมทได้เลยนะ ดูการเปิดนะฮะประตูไม่มีกระตุกกระตัก ขึ้นเนียนๆแบบนี้เลยอ่ะขอดูประตูหน่อยประตูท้ายนะฮะเดิมไหม ดูซีล เนี่ยครับเดิมๆแบบนี้เห็นไหม สวยงาม อ่ะต่อมานะครับมาดูที่น็อตยึด กล้องเห็นไหม เห็นไหมครับไม่มีการถอดการแกะการขันนะท่านผู้ชมอ่ะตัวนี้เช่นกัน นะ เช่นกัน สวยงามทีนี้ดูร่องน้ำ ดูร่องน้ำนะเรียบร้อยแบบนี้นะมีสติกเกอร์อยู่เห็นไหมสติกเกอร์ยังคงอยู่เลยนะฮะนี่คือการกันกระแทกนะฮะจากฝาท้ายนั่นเอง ฝั่งนู้นก็ต้องมีเหมือนกัน ร่องน้ำสวยงามนะเห็นไหมมีสติกเกอร์อยู่นะฮะเดิมๆทีนี้ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ยางอะไหล่อยู่ตรงนี้ เห็นไหม เนี่ยยางอะไหล่เห็นไหมซ่อนอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมอันนี้เป็นยางทดแทนนะฮะฉุกเฉินนะคะในกรณีที่ยางรั่วยางแตกเราสามารถใส่ล้อนี้วิ่งไปปั๊มน้ำมันได้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นหลุมนะฮะสามารถที่จะใส่ของใส่รองเท้าใส่อะไรก็ได้นะฮะต่างๆนะครับ สวยงามนะ โอเค เห็นไหมเจ้าของเดิมเขาใส่พรมกระดุม ยางมาด้วยเห็นไหมสวยงามแล้ววัสดุเนี่ยผมดูนะฮะภายในเนี่ย ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยนะ เจ้าของดูแลรักษาอย่างดีนะฮะไม่มีการถลอกปอกเปิกต่างๆนะไม่มีนะสภาพเรียบร้อยมากอ่ะเดี๋ยวไปดูโครงสร้างนะครับอีกด้านถัดไปนั่นเองครับท่านผู้ชม มาดูประตูสไลด์ฮะท่านผู้ชมด้านซ้ายของรถยนต์ วิ่งเนียนๆแบบนี้นะ สวยงาม ดูโครงสร้างเลยนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เห็นเม็ดอาร์คไหมครับตากล้อง สวยงามๆแบบนี้เลยนะฮะเม็ดกลมคมชัดนะ โอเคเห็นไหมชายล่างมาดูชายล่างหน่อย ผมถ่ายตอนเย็นแล้วนะท่านผู้ชม5 โมงกว่าแล้วเห็นไหมครับเห็นเม็ดอาร์คเนาะ ผมกลัวกล้องไม่เห็นไม่ใช่อะไรหรอกท่านผู้ชม สวยงามนะครับมาดูประตู ดูลูกยาง เห็นไหม นะครับเนี่ยมีรอยเล็บจิกนะฮะเห็นไหมแบบนี้ชายล่าง เหมือนกันนะ เดิมๆสวยงาม แกะให้ดูสดๆแบบนี้เลยนะเห็นไหมครับเม็ดอาร์คชัดเจนเลยนะ ชัดเจนเลยนี่แต้มสีจาก QC นะฮะ marking ยังอยู่เลยเนี่ยเห็นไหม แกะจนรู้แล้วฮะว่า มี marking อยู่ในลูกยางด้วย เห็นไหมครับ นี่เม็ดอาร์คสวยงาม โอเคท่านผู้ชมนะพอมาถึงนะฮะเสา B ด้านซ้ายนะท่านผู้ชมก็คือจะมีสติกเกอร์อย่างนี้นะฮะแล้วก็มีแผ่นเพจ มีมอก.แผ่นเพจเนี่ยนะฮะความสำคัญของมันนะฮะจุดสังเกตก็คือมันจะมีสีน้ำเงินนะฮะอมอยู่ด้านข้างนะฮะไม่เคยถอดไม่เคยแกะมาก่อนนะฮะมันก็จะบอกว่ารถคันนี้เลขเครื่องเลขถังอะไรนั่นเองครับท่านผู้ชม แบบนี้เดิมๆสวยงามนะฮะ โอเคเดี๋ยวขอดูหลังคาหน่อยนะฮะกล้องขึ้นไปเห็นไหม หลังคาคือจะมี เนี่ยคิ้วนะฮะเดิมๆเลยนะฮะตรงๆแบบนี้เลยบางๆคันนี้มีรอยขี้นกนะฮะ เดี๋ยวผมขัดออกให้ฮะ ผมมาสรุปนะฮะโครงสร้างของรถคันนี้ ทุกคลิป ย้ำเลยว่าทุกคลิปนะฮะที่ผม present นะฮะที่ผมนำเสนอผมแกะทุกบานนะฮะ ด้านหน้าด้านข้างด้านท้ายนะฮะด้านบนนะฮะด้านล่างดูว่าจมน้ำหรือเปล่าฉะนั้นรถทุกคันผมเน้นมากนะฮะคันนี้ก็เช่นกันนะฮะไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะหรือว่ามีอุบัติเหตุนะฮะรอบคันไม่มีแน่นอนชนเบายังไม่มีเลยครับท่านผู้ชมผมเบียร์วิสารออโต้คาร์รับประกันให้ครับ โอเคครับท่านผู้ชมผมมานั่งในห้องโดยสารนะฮะตอนกลางนะ ของ TOYOTA VELLFIRE นะฮะเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะฮะเบนซินล้วนปี 2016 นะครับสีดำ ภายในนะฮะก็คือจะเป็นเบาะมิกกี้เมาส์นะฮะเห็นไหม เบาะมิกกี้เมาส์แบบนี้นะ แล้วก็ที่สำคัญเป็นเบาะไฟฟ้านะฮะ เบาะไฟฟ้า เนี่ยฮะ ก็จะมีที่รองขานะฮะเป็นไฟฟ้าเลื่อนขึ้นมาแบบนี้นะฮะ ไว้แบบว่านอนได้เลยพูดง่ายๆว่านอนได้เลยท่านผู้ชมนะฮะ มาถึงตรงนี้นะฮะก็ต้องบอกว่ามีม่านเห็นไหม มีม่านนะฮะเพิ่มความเป็นส่วนตัวนะฮะแต่ถ้าเราเอาม่านออก ต้องบอกเลยว่านั่งสบายนะฮะเพราะว่ากระจกบานใหญ่นะฮะไม่อึดอัด ทัศนวิสัยดีนะฮะเยี่ยมเลยผมดูวัสดุนะฮะรถคันนี้วิ่งไป 100,000 กับอีก 9,000 กิโลวัสดุยังดีอยู่มาก ไม่มีส่วนใดสึกหรอนะฮะ เนี่ยวางแก้วน้ำได้นะฮะเบาะอยู่ในสภาพที่ดีนะฮะเห็นไหม ตรงกลางนี้คือจะเป็นหนังรูนะฮะ สวยงามนะครับดูเบลต์เนี่ย เห็นไหมคุณดูสิว่ามันใหม่ไหมใหม่มากนะครับ แทบไม่ค่อยได้ใช้งานเลยท่านผู้ชม สะดวกสบายนะครับตรงนี้ รถ MPV นะฮะผมบอกให้เลยไม่ว่าจะเป็น Toyota Alphard นะฮะหรือว่า Toyota Vellfire นะฮะ คนที่นั่งตรงนี้นะฮะจะได้รับความสะดวกสบายนะฮะมากที่สุดครับท่านผู้ชม ใส่แก้วน้ำได้มีกระเป๋าจิงโจ้เห็นไหมอยู่ตรงนี้ มีมือจับนะฮะสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะฮะที่สูงอายุ ที่สำคัญนะฮะมี ambient light มาให้ด้วยเห็นไหมครับเปลี่ยนสีได้นะ สามารถที่จะเพิ่มมิตินะฮะในห้องโดยสารได้นั่นเองครับ แอร์นะฮะช่องแอร์ก็อยู่ตรง ตำแหน่งผู้โดยสารหรือว่าที่นั่งเลยนะฮะท่านผู้ชมตัวนี้มีระบบนาโนฟอกอากาศด้วยนะดีมากๆนะฮะระบบแอร์อยู่ตรงนี้นะต่างๆเนี่ย ambient light เปลี่ยนสีได้เห็นไหม เนี่ยผมเปลี่ยนสีได้นะแต่ผมจำไม่ได้ว่ามันกี่เฉดสีนะท่านผู้ชม แต่เท่านี้ก็ถือว่าพอแล้วฮะเด็กๆเล่นสนุกเลยฮะท่านผู้ชมที่สำคัญมีจอมาให้ด้วยนะ ตัวนี้มาจากโรงงานนะท่านผู้ชม สวยงามเลย นะฮะ ให้เด็กดูการ์ตูนดูอะไรแต่ส่วนมากผมว่าไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะทุกวันนี้ขึ้นรถมาก็ มือถือแล้วนั่นเองครับท่านผู้ชม ตรงกลางล่ะให้อะไรมาบ้าง เป็นเบาะนวดด้วยนะใช่ไหม ใช่เบาะนวดด้วยเห็นไหมอยู่ตรงนี้ เบาะนวดด้วยนั่นเองสวยงามนะฮะเนี่ยตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นร่องนะฮะเด็กสามารถที่จะเดินได้นะ เด็กสามารถที่จะเดินทะลุไปนะฮะเบาะแถวที่3ได้นั่นเองครับท่านผู้ชม ตรงนี้ ให้ที่เก็บของมานะ ก็ดีนะ เจ๋งเลยนะฮะแต่ไม่ให้ที่เสียบอะไรมาเลยนะ USB ไม่มีเลยนะฮะ ไม่ดีเลยนะฮะรถราคาขนาดนี้ควรจะให้มานะ แต่โดยรวมนะฮะดี ของรถคันนี้นะโดยรวมสภาพใหม่ดีนะฮะ สภาพดีเลยนะฮะอุปกรณ์ทุกอย่างนะฮะที่ผมนั่งที่ผมสัมผัสไม่มีส่วนใดสึกหรอนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปนั่งในตำแหน่งของผู้ขับขี่นะฮะว่ารถคันนี้ให้อะไรมาบ้างครับตามไปดูกันครับผม โอเคนะฮะเข้ามานั่งในตำแหน่งของผู้ขับขี่นะท่านผู้ชม เริ่มจากด้านข้างก่อนเลยนะฮะ กล้องตามมานะเท้าแขนเป็นหนังนะท่านผู้ชมกระจกนะฮะออโต้ทั้ง4บานเลย central lock ล็อกกระจกนะฮะปรับพับกระจกต่างๆนะมือเปิดประตูนะฮะเป็นโครเมียม มี memory นะฮะของเบาะนะฮะ3ตำแหน่งด้วยกันนะฮะด้านข้างเห็นไหมวัสดุยังใหม่อยู่เลย ไม่มีส่วนใดสึกหรอนะฮะเนี่ยปุ่มที่เราจะต้องสัมผัสทุกวันนะฮะไม่ซีดไม่จางเลยท่านผู้ชมขยับเข้ามานะฮะ ตัวนี้จะเป็นนะฮะ Engine Start Stop นะฮะหรือว่าปุ่ม Start นั่นเองครับท่านผู้ชมอยู่ในตำแหน่งขวามือนะฮะสะดวกสบายอันนี้ที่เก็บของกระจุกกระจิกใส่บัตรนะฮะ และนี่ก็ปุ่ม power door off นั่นเองครับ ที่ใส่แก้วน้ำอยู่ตรงนี้นี่เลื่อนไปเห็นไหม จะวางแก้วน้ำได้แต่ก็จะบังช่องแอร์เหมือนเดิมนะฮะ Vellfire กับ Alphard เหมือนกันเลยมาที่พวงมาลัยนะฮะท่านผู้ชมเป็นพวงมาลัยหนังนะฮะ แล้วก็มีลายไม้นะครับ เป็นพวงมาลัย4ก้านนะฮะเป็นระบบ multifunction นะฮะแอร์แบ็กตรงกลางโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลาง เนี่ยเคล็ดลับนะฮะรถนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Camry นะ Toyota Alphard Toyota Vellfire นะฮะที่เป็นลายไม้อยู่ตรงนี้คุณสังเกตให้ดีถ้าเป็นรถยนต์มือสอง มันจะมีรอยแตกเป็นรอยกลมๆนะเป็นรอยแตกเป็นรอยกลมๆคันนี้ไม่มีรู้ไหมสาเหตุมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากการจอดรถตากแดดนั่นเองท่านผู้ชมนะฮะมันทำให้ไม้เนี่ยลั่นนะฮะก็เลยแตกขึ้นมานะฮะ สภาพดีมากๆครับท่านผู้ชม เรือนไม้นะเห็นไหม ด้านซ้ายนะฮะก็เป็นวัดรอบนะฮะพร้อมกับ ถังน้ำมันนะฮะตรงกลางก็เป็นวัดค่าต่างๆเลขไมล์เห็นไหม 109,192 กิโลเมตรผมรับประกันไมล์แท้ครับท่านผู้ชม ตรงนี้พูดผิดนะมันเป็นความร้อนนะฮะ ความร้อนเครื่องยนต์นะฮะพอมาด้านขวานะฮะเรือนไมล์นะครับเข็มไมล์มีถึง180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะพร้อมกับนะฮะเกวัดน้ำมันนั่นเองครับท่านผู้ชมสวยงาม ต่อมาเดี๋ยวไปดูคอนโซลตรงกลางกันครับ โอเคท่านผู้ชมคอนโซลนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นหนังนะฮะ เป็นบุหนังนุ่มๆนะฮะสวยงามนะครับสภาพดีด้วยนะไม่สึกหรอเลยไม่มีพระไม่มีอะไรมาวางที่มันจะเป็นตำหนิริ้วรอยนะ เนี่ยฮะตรงนี้ก็เป็นโครเมียมตัดขอบนะสวยงาม หน้าจอตัวนี้ก็คือจะเป็นจอเคนวูดนะฮะ7 นิ้วนะฮะสวยงาม เป็นสีดำนะตรงนี้ใส่ของได้กระจุกกระจิก ช่องแอร์ซ้ายขวานะอยู่ตรงนี้ ซ้ายและขวาถัดมานะครับเป็นระบบทำความเย็นนะครับแอร์ ตัวนี้ก็คือแอร์นะฮะจะแยกอิสระซ้ายขวานะฮะนี่ซ้ายนี่ขวาเห็นไหมท่านผู้ชม แล้วก็ทางเดินลมต่างๆนะครับอยู่ตรงนี้หมดนะฮะอันนี้ตั้งนาฬิกาก็จะอยู่ตรงนี้ นะ ส่วนไฟฉุกเฉินไฟผ่าหมากอยู่ตรงนี้นะฮะ หัวเกียร์ก็เป็นสั้นๆแบบนี้นะฮะกระปุกลุกแบบนี้สวยงามนะฮะทะมัดทะแมงดีนะเป็นเกียร์อัตโนมัติ7 สปีดนะฮะท่านผู้ชม ขยับมานะฮะตัวนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับเห็นไหม เบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ปุ่มต่างๆปุ่มโฮปุ่ม auto off ต่างๆนะฮะการลื่นไถล eco mode ต่างๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ เป็นที่วางแก้วนะครับ เห็นไหม แล้วก็ เปิดขึ้นมา ตรงนี้จะเป็นที่เก็บของนะมี power outlet 1 ตำแหน่งเห็นไหมครับ ก็สวยงามนะฮะวัสดุยังดีอยู่แต่ผมหาช่องเสียบ USB ไม่เจอมีมาไหมเนี่ยคันนี้ อย่าบอกนะว่าไม่มี มีไหมเอามีท่านผู้ชม มีเป็นสาย ท่านผู้ชมเป็นสายเป็นสาย นะเนี่ยเขาต่อไว้เลยเห็นไหม มีนะครับ2ตำแหน่งนะครับอยู่ในเก๊ะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่มีนะฮะ โอเคต่อไปดูด้านบน บนหลังคาเห็นไหม บนหลังคาจะมีที่ใส่แว่น นะ ที่ใส่แว่นแล้วก็จะเป็นพวกไฟส่องสว่างนะฮะแล้วก็เปิดประตูท้ายนะ เปิดประตูสไลด์ซ้ายขวานะฮะเป็นระบบไฟฟ้านะฮะเนี่ยวัสดุยังอยู่ดีอยู่เลยเห็นไหมท่านผู้ชมไม่ซีดไม่จาง นะ โอเคกล้องมองหน้าผมหน่อยนะฮะ และนี่ก็คือภายในนะฮะของ Toyota Vellfire นะครับท่านผู้ชม 2.5 นะครับปี 2016 สภาพดีมากๆนะครับวัสดุภายในต่างๆยังอยู่ในสภาพที่ดี ไม่สึกหรอนะฮะสวยงาม โอเคนะฮะขั้นตอนสุดท้ายเดี๋ยวไปทดลองขับกันครับผม โอเคครับท่านผู้ชมผมอยู่บนถนนจริงเลยนะฮะกับ TOYOTA VELLFIRE เครื่องยนต์เบนซินล้วนนะฮะปี 2016 นะครับ ความรู้สึกแรกนะฮะที่ขับออกมานะฮะ ก็เงียบ นะฮะทัศนวิสัยไม่ต้องพูดถึงดีอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าเป็นรถสูงความนุ่มนวลเนี่ยดีอยู่แล้วดีมากๆด้วย นะฮะ แต่ก็จะไม่ได้เงียบถึงขนาดเครื่องยนต์ไฮบริดนะฮะ แต่ถือว่าดีเลยนะฮะนี่คือหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับนะฮะ ที่กังวลนะฮะเรื่องแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับตัวนี้เป็นทางเลือกที่ดีครับเพราะว่าน้ำมันล้วนนะฮะใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกับ Toyota Camry 2.5G นั่นเองครับท่านผู้ชม ฉะนั้นพวกอะไหล่นะฮะการ maintenance การซ่อมบำรุงถือว่าไม่แพงนะครับแล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงไม่น่ากังวลนะฮะค่าดูแลรักษา ถูกนั่นเองครับท่านผู้ชม ไม่ต้องไปกังวลเรื่องแบตเตอรี่ที่จะต้องเปลี่ยนนะฮะลูกละเป็นแสนอินเวอร์เตอร์นะฮะหรือว่าระบบ ABS ต่างๆไม่ต้องกังวลนะครับ ตัวนี้ช่างเมืองไทยซ่อมได้แน่นอนครับ อะไหล่ก็หาง่ายนะครับอะไหล่เทียบเคียงก็เยอะแยะครับท่านผู้ชม แล้วก็นะฮะจุดเด่นของ Toyota Vellfire นะฮะหรือว่า Alphard นะครับที่เป็นน้ำมันล้วนนะฮะราคามักจะดีท่านผู้ชม ราคาดีราคาจะไม่ตก ผมยกตัวอย่างเช่นนะฮะรถ Toyota ที่เป็นไฮบริด นะฮะ Toyota เขาเคลมว่าเขารับประกันแบตเตอรี่ไว้10ปีนะฮะ แต่ถ้าสมมุติเราใช้ไปแล้ว8ปี9ปีล่ะนะฮะทีนี้เราจะไปขายต่อเนี่ยคนที่เขาจะซื้อเราต่อเนี่ยเขาจะกังวลเรื่องแบตเตอรี่เอ้ยมันได้เวลาที่ต้องเปลี่ยนแบตแล้วไหมนะได้เวลาที่จะต้องควักเงินอีกแล้วหรือเปล่านะฉะนั้นก็ทำให้ราคารถที่เป็นไฮบริดนะครับหล่นฮวบฮาบเลยนั่นเองครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเป็นรถน้ำมันล้วนแบบนี้ราคาจะแข็งนะฮะราคาจะแข็งกว่านะครับเพราะว่าการดูแลรักษาง่ายนั่นเองครับท่านผู้ชม ผมก็ฝากไว้นะครับท่านใดนะครับที่สนใจรถครอบครัวนะครับสุดหรู MPV แบบนี้นะฮะแล้วก็น้ำมันล้วนแบบนี้ ก็รีบเลยนะฮะรถสวยๆแบบนี้นะครับอยู่กับผมไม่นานครับท่านผู้ชมบอกเลยนะฮะ ลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วนะฮะยังไม่มั่นใจนะครับว่าสิ่งที่ผมนำเสนอไปนี้นะฮะเป็นอย่างไรนะครับไม่เป็นไรผมเข้าใจได้ครับผมแค่อยากบอกว่าถ้าคุณไม่มั่นใจคุณก็ มันมีปุ่มแชร์อยู่นะฮะคุณก็แชร์คลิปนี้นะฮะไปให้คนที่ท่าน ไว้ใจนะครับคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอานะครับที่เขาพอจะให้คำปรึกษากับท่านได้นะฮะว่าสิ่งที่ผมนำเสนอไปนี้นะฮะ มันจริงหรือไม่แล้วก็มันดีหรือเปล่านะฮะถ้าโอเคแล้วก็โทรหาผมได้เลยแล้วก็มานัด ทดลองขับ กันได้ครับท่านผู้ชมยินดีให้เอาไปเช็คศูนย์ด้วยนะฮะสิ่งที่พูดมานะครับรับประกันทุกอย่างนะครับเลขไมล์ body นะฮะ คลิปวิดีโอนี้มันก็คือการรับประกันที่ดีนั่นเองนะท่านผู้ชมผมพูดอะไรไปนะฮะนั่นคือการรับประกันครับ เบอร์ผมนะฮะโดยตรงเลยเบียร์วิสารออโต้คาร์นะครับ 091-5577695 นะครับโชว์รูมตั้งอยู่นะครับบนถนนกาญจนาภิเษกนะครับ จุดสังเกตง่ายๆเลยก็คือตรงข้ามกับสมาคมชาวปากใต้นะครับป้ายสีเหลืองวิสารออโต้คาร์ใหญ่ๆเลยนะครับติดถนน เดี๋ยวลองอัตราเร่งหน่อย นี่104นะ เครื่องเบนซินล้วน105นิ่งๆเลยนะนิ่งๆ นิ่งๆเลยนะฮะมีสลูปด้วยนะให้ลูกให้อะไรเปิดรับลมรับแสงแดดได้นะครับ perfect ช่วงล่างดีนะฮะเห็นไหม ไม่มีเสียงไม่มีอะไรแปลกปลอม สวยงามเลยนะฮะ ครับท่านผู้ชมและนี่ก็คือ TOYOTA VELLFIRE นะฮะเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับปี 2016 น้ำมันล้วนนะฮะราคาออกห้างป้ายแดงเนี่ย3ล้านกว่าๆเลยนั่นเองครับวันนี้ผมขายแค่ 2,239,000 บาทประหยัดไปล้านกว่านั่นเองครับท่านผู้ชมคุ้มค่ามากๆนะฮะที่สำคัญดูแลรักษาง่ายเพราะว่าเป็นน้ำมันล้วนนั่นเองครับท่านใดที่หารถ MPV สุดหรูอยู่นะคันนี้เหมาะสมคันนี้สภาพดีนะฮะการันตีโดยผมเลยนั่นเองครับท่านผู้ชมหากท่านใดนะสนใจนะครับก็โทรหาผมได้เลยครับ 091-5577695 ครับเบอร์ผมโดยตรงเลยครับท่านผู้ชม ผมฝากนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับที่จะได้นำเสนอคลิปดีๆแบบนี้นะฮะ แต่ที่สำคัญนะอยากให้กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะฮะท่านผู้ชม ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับหากผมรีวิวนะฮะรถคันที่ท่านสนใจอยู่ท่านจะได้เห็นเป็นคนแรกนั่นเองครับท่านผู้ชม ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าผมนำเสนอด้วยความจริงใจนะครับมีแค่รถยนต์เท่านั้นที่เป็นสื่อกลางที่ทำให้คุณกับผมมาเจอกันครับ